เรวัตยอมรับใจหายหลังรู้ข่าวจอนนี่มือปราบ ลาออกจากตำรวจ พร้อมแฉลั่นถึงสาเหตุค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาผู้คนต่างสงสัยกันไปตามๆกันเลยค่ะว่า เป็นเพราะอะไรจอนนี่มือปราบตำรวจคนดังถึงออกมาประกาศทางน้ำตาเลยนะคะว่า เตรียมจะลาออกจากอาชีพรับราชการตำรวจ นอกจากนี้ค่ะยังลั่นด้วยว่าเมื่ออุดมการณ์มันขัดกับระบบจึงจำเป็นต้องยุติลงค่ะ ซึ่งด้านแฟนคลับนะคุณผู้ชมก็แห่เข้าไปให้กำลังใจกันจนล้นหลาม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ก็ได้มีรายงานนะคะว่า ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์เจ้าของฉายาจอนนี่มือปราบ ตำรวจมือปราบชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ตะลึงกุงจอนนี่มือปราบว่า ผมตัดสินใจทุกอย่างดีแล้ว ถึงแม้ลูกจะไม่โอเคด้วยก็ตาม หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า อีกหนึ่งปีผมขอลาออกจากอาชีพรับราชการตำรวจ